สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจจะชวนไปเที่ยวเขาวังกันนะคะ ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นที่จะรอขึ้นรถรางค่ะ จ่ายเงินค่ารถแล้วก็ยืนรอนะคะ โอ้ดูมันจะชันเยอะเลยนะเนี่ย
มาแล้ว
รถมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ รถมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปนั่งรอบนรถแล้วนะคะ แต่ว่ารถยังไม่เคลื่อนค่ะ ตอนนี้ก็จะมีช่างภาพของอุทยานนะคะ เขาก็มาถ่ายรูปเพื่อจะขายรูปกับเราอะค่ะ รถเริ่มออกแล้วค่ะทุกๆคนบรรยากาศบนรถรางขณะมันกำลังเคลื่อนนะคะ ก็จะมองเห็นวิวด้านล่างแบบนี้ค่ะ มีรถรางสวนลงด้วยนะคะ พบคนกลัวความสูงสองอัตราค่ะ รถก็มาจอดที่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดออกจากรถรางเพื่อเดินขึ้นไปชมพระราชวังค่ะ
ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีป้ายระวังลิง
มีป้ายระวังลิงด้วยนะคะ
น่าจะเยอะเนาะอืม
ทางเดินตรงนี้สวยมากเลยค่ะ จะเป็นกิ่งไม้ชนกันนะคะ เหมือนเป็นซุ้มให้เราเดินเลยค่ะ
กางร่มไหม
ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นที่จะขึ้นไปชมพระราชวังที่ประทับนะคะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวเขาจะถ่ายลงมา
ขึ้นมาบนนี้เจ้าหน้าที่จะบอกให้เราถอดรองเท้านะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่นุ่งกางเกงขาสั้นก็จะต้องเปลี่ยนเป็นผ้าถุงนะคะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะ ซึ่งด้านในที่เป็นที่ประทับ
มาด้านนอกแล้ว
เขาจะไม่ให้เราถ่ายรูปหรือวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ ขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันซะหน่อยค่ะ
ป้อมปราการสูงสุดของที่นี่นะคะ แต่เขาห้าม นี่ค่ะ นี่มีป้อมปราการ วางเขาวางสุด
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวสูงสุดของพระราชตำหนักแห่งนี้เลยนะคะ
นี่
ก็จะมองเห็นวิวของเมืองเพชรบุรี ไกลยาวออกไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
ว้าว อันนี้ก็ทางออกแล้ว ทางลงแล้ว
ทางลงจากจุดชมวิวสูงสุดนะคะ อันนี้เป็นทางเดินนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะชันทีเดียวเลยค่ะ
ข้างทางก็ป่าชัดๆเลยค่ะ แต่เดินมานี่ยังไม่เห็นลิงสักตัวเลยนะคะ อุ้ยชัน อุ้ย อันนี้วิดีโอ มีคนชอบหลบกล้อง
ทางเดินเพื่อเดินออกไปขึ้นรถรางไฟฟ้านะคะ
ทางออก อุ้ยเจอลิง
ได้เวลาลงกันแล้วค่ะ
สมาชิกช่องไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
ถึงด้านล่างแล้ว
ถึงแล้ว
มีเด็กน้อยดีใจนะคะ เพราะว่ากลัวความสูง
ดีใจมากถึงแล้ว
เตรียมตัวลงกันแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการ
เจ้าของช่องเขาไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องซื้อไอติมเพื่อเป็นการขอโทษ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหลังจากที่ลงมาจากบนเขาแล้วนะคะ